เอา เปิดหลังแรกมาเรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ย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 เรียบร้อยพี่น้องเฮ้ยหลังแรกกระโดดเลย เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นหลังนู่นกระทิตครับยวบยวบเลยนั่น เอาละเอาละอู้อู้เบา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  อู้อู้ อีโกงแต่เลยนี่ ตัวใหญ่ไหม สวัสดีครับผม วันนี้พามาหาใส่เบ็ดอีกเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องครับวันนี้เอาเหยื่อมาใส่ครับนี่เหยื่อไส้เดือนครับ เตรียมเบ็ดมาใส่ด้วยนี่ฉลามดำเบอร์สิบเก้า ยี่สิบหลังครับเดี๋ยวมาดูกัน จะขับรถเลาะหาส่องไฟใส่เลยครับ เห็นตัวโดดลงใส่เลย ผมว่ามีหมานแท้แต่เห็นตัวยังไงก็ได้ครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวจะดึกก่อนมาเจอบวกน้ำน้องแรกครับผมนี่บวกแรกเลย ข้างทางครับเห็นตัวหนึ่ง นั่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยเมื่อกี้นี่ หายไปแล้ว เอาแล้วใส่ไปสักหลังหนึ่งครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวใส่ไปเดี๋ยวมันก็มาครับบริเวณนี้แหละ เห็นกบตัวเดียวครับวันนี้ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ปีนี้กบไม่หลายครับเห็นกบตัวเดียว เอาเดี๋ยวรอดูครับ ตอนเช้าจะเสร็จหรอไหม อืม อุ้ย นี่ครับ เดี๋ยวจะตัวด้วย โอ้เสียไม่ลง แบบที่ติดดินที่ฝั่งนะจะหน่อย อุ้ย โอ้โหเป็ดหัก โอ้ เบ็ดไหลโอ้เบ็ดหักเป็ดเก่า อืม อืม <laughs> เบ็ดหักเลย ลงไปแล้วครับตะกี้นี่ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ผมว่ามันเซ็ตผมเทละ ตัวนี่ แล้วใส่ไปจุดนี้ครับ ว่าเซ็ตผมเท เสียบเขาโคกเขาปลาไปครับ ผมไม่อยากไปซูนมันอ่ะ ว่ากบมันลงไปตรงนี้ เอาเดี๋ยวโดนแท้ มีชิดโดนสูงครับหลังนี่ พอดีส่องมาตะกี้ดิเห็นกบตัวอย่างใหญ่ครับ นั่งอยู่ตรงนี้เมื่อตอนแรกผมนึกว่าตาแมวครับ ใหญ่คักตัวนี้ เดี๋ยวรอดูครับ ผมจะได้มันไหม เดี๋ยวเสียบลงลึกๆเลยครับหลังนี่ เดี๋ยวมันถอน เดี๋ยวใส่แถวนี้ไปสองหลังครับใส่ไปตรงนู้นดาหลังหนึ่งเผื่อมันขึ้นมาเดี๋ยวมันไม่เจอเหยื่อผม เดี๋ยวรอดูครับ วันนี้มาสะดึกเลยครับ กว่าจะมาถึง ละ เสร็จแท้เสร็จแท้
สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลาไปรุ่นรุ่นเบ็ดแล้วครับ ใส่เบ็ดปลาเวดาเบ็ดกบเวดาตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม มันติดป่านั่นเดี๋ยวจะไปดูกบก่อนครับเดี๋ยวไปดูกบก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูป่า มันติดป่านั่นน่ะ เดี๋ยวจะไปดูกบก่อนแป๊บนึง เป็นกบสองหลังครับอยู่ฝั่งนี้ นู่นครับ หลังแรกของเรา ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นั่นไงนั่นไง เอา เปิดหลังแรกมาเรียบร้อย โอ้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  เยี่ยหลังแรกของเรา อืม เปิดหลังแรกมาก็ติดเลยครับว้า นี่ครับเมื่อคืนผมเห็นมันนั่งอยู่ตรงนี้ มันลงไปแล้วอะ ผมก็เลยมาใส่ทิ้งไว้เห็นแต่มันตอนกลับมาเห็นแต่นั่งมองเบ็ดผมอยู่ ผมก็เลยกลับบ้าน เตรียมเลขครับผมมันหมาน โอ้อากาศดีครับตอนเช้านี่ แต่ตะวันยังไม่มีเลยครับ ตะวันยังไม่ขึ้นเลยวันนี้ อ่ะกบตัวแรกของประทายครับผม หลังที่สองใส่ไปตรงนี้ เรียบร้อยไหมโอ้ไม่ติดครับ เห็นแต่โดดลงไปตรงนี้เลยตะกี้นี่ โอ้ไม่ติดต่ำนี่ ใส่ไปตรงนี้ เออไม่มาครับอืมหลังที่สอง ไม่เอาครับเมื่อคืนเห็นมันโดดขึ้นมาตรงนี้แหละแล้วมันก็มาเรื่อยๆครับมาอยู่ใต้พุ่มไม้นี่ เฮ้ยโดดนี้จ่อยนี่รอยมันนั่งครับนี่ มันกระโดดลงไปนี่ตะกี้นี่ เอา เอาไปดูเบ็ดป่าครับผมเหลือเบ็ดป่าอีกสามหลัง ใส่จับลูกปลาหมอใส่ไว้กับเขียด เดี๋ยวไปดูกันครับมันเห็นติดป่าอยู่นะ นี่ หลังแรกเหยื่อเขียดครับ ไม่ติดครับผม เดี๋ยวไปดูหลังที่สอง น้ำท่วมครับแถวนี้อ๋อนึกว่าติดป่า โอ้ ลูกปลาหมอ เฮ้ยแต่เป็นปลาหมอครับว่านั่นจ้อย โอ้ย <laughs> มองมาหนึ่งว่าปลาช่อนหอยหัว ที่ไหนได้เป็นปลาหมอครับ เหยื่อผมนี่เอง ว่าหลังนั้น หลังนี้เป็นไงโอ้หลังนี้เหยื่อมดครับผม นี่ โอ้โห มันตีกินไปแล้ว น้ำลงอย่างเร็วเมื่อคืนน้ำอย่างสูงตรงนี้ เอ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวไปยามเบ็ดกบกันต่อครับน้ำขึ้นเดี๋ยวมาถ่ายนี่ เป็นตะใส่เบ็ดดีดีผมเห็นปลาเมื่อคืนมีแต่ตัวใหญ่ครับ ช่วงนี้กบยังไม่รวมอะไรครับเพราะว่า น้ำมันยังขึ้นน้ำมันยังไหลอยู่ กบก็อยู่กระจายไปทั่วครับ นี่ หลังแหลกของเรา เออ ไม่จี้จ่อย ที่ใส่ไว้ครับหลังนี่ เฮ้ยอยู่เหมือนเดิมเลย กบมันนั่งอยู่นู้นผมก็ลงไปขามน้ำไปใส่ไม่ได้ อืม นี่แหละทั้งนี้แหละตัวใหญ่มันนั่งอยู่กับเพชรผมอ่ะ เฮ้ย รุดไปแล้ว รุดแล้วครับ โอ้ดูพี่น้องครับไม่ได้มายามน่ะ เออมันดินพันผมมาแล้วมันจะพันจริงไหมจริงนี่รุด โอ้ยผมก็ไม่อยากขยับเนาะเพราะว่า กบมันมันลงไปนี่แล้วมันไปมันอยู่ในน้ำนี่แต่ผมไปดึงไม้ปุ๊บมันก็จะตื่นแล้วมันก็จะไปไกล ผมก็เลยไม่อยากขยับ มันก็เลยเกาะตรงนี้รุดจ่อย โอ้ยเสียดายครับ ตัวยังใหญ่เลยนะกบตรงนี้ แต่มันนั่งอยู่ตรงนู้นครับเมื่อคืนนี้ โอ้ยเนาะ เตรียมสองของเราผาดจ่อย ไม่มีสิทธิ์ได้แก้ตัวเลยแหละ เพราะว่ามาแค่วันเดียวมาถ่าย ก็จะกลับแล้ววันนี้ครับโอ้ยเนาะ คุณเอเลี่เลย น้ำคุณเอเลี่เออ มาดูสองหลังนี่ครับ เมื่อคืนกบตัวอย่างใหญ่นะผมส่องมาผมนึกว่าแมวน่ะตัวใหญ่จริงครับ แต่ไม่รู้มันจะติดเบ็ดผมไหม โอ้มันไม่ขึ้นมาที่เก่าเลยครับ เฮ้ย โอ้เบ็ดขาดสิ ปูหนีบครับ เกินไป <laughs> ปูหนีบเบ็ดผมขาดเลยไปกินเหยื่อผมโอ้ กบตัวใหญ่ๆนั่งอยู่นี่ นี่อีกหลังหนึ่งครับ อียะ เอ้ยรอยตีนนี่ รอยตีนหนูหรือหรือกบไม่น่าจะเป็นกบนะนี่ อาจจะเป็นนกครับนี่รอยตีนนกไม่ใช่หนูดอกรอยตีนนก โอ้ยกบตัวอย่างใหญ่มันไม่ขึ้นมาบนเก่าครับ เฮ้ยปลาข้างโคก เออ ครับปลาบืนช่วงนี้น้ำมันลง นี่ครับปลาหน่อยไม่ช่อนหน่อยมันบืนลงหลุม <laughs> เอ้ยมันบืนลงลงคลอง ฝั่งนี้จะเป็นคลองครับนี่ถัดจากวิ่งนี้ไปมันจะเป็นคลอง ลำสะเทียดใหญ่ มันลงจากวิ่งนี่ โอ้เมื่อคืนนี่กบตัวใหญ่นั่งอยู่นั่น ใหญ่จริงครับแบบโอ้ใหญ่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 ครับ หลายปีเราไม่เคยเห็นกบใหญ่ขนาดนี้ เอาง่ายๆผมส่องมาจากถนนลงมาน่ะผมนึกว่าแมวที่เรียกน่ะ ผมผมผมสงสัยผมก็เลยจอดรถแล้วเดินลงมาดูมันก็เลยโดดลงแหมขนลุกสู้เลยน่ะ ตัวใหญ่โพดใหญ่คักจริงๆฮะ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับสองหลังนี่ไม่เอาเลยโอ้ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอะไรตรงนี้ โดดลงไปตรงนี้นะไม่ขึ้นมาบอลเก่าเสย เสียดายเด้อ อืม โอ้โหเบ็ดลักตรงนี้ โอ้โหไม่มีตัวครับผม เบ็ดลักเรา ไม่ขึ้นมาเลยครับกบ หมายอย่างสวยอะแต่มีกบตัวเดียวทุกที่แต่เป็นบริเวณแบบนี้นะกบหลายหลายเด้ ปีนี้เห็นตัวเดียวครับ สองหลังสุดท้าย คือ พออีกเจ็ดตัวนี้ โอ้ยมีกบขึ้นมากินเลยครับ นี่หลังหนึ่ง ไม่มีกบขึ้นมาเลย โอ้ยเห็นหนังโผล่โมอยู่กับว่าขึ้นมากินเนาะ มันลกโพดแล้ววันนี้ ใส่ไปสองหลัง นี่หลังหนึ่ง เรียบร้อย <laughs> นั่นครับ มันเอาเหยื่อไปกินแล้ว นี่เหยื่อผมอยู่นี่ โอ้ย อืม ผาดครับผม สรุปกบ ได้ตัวเดียวครับ เห็นกบสักตัว สี่ตัว ได้กบตัวเดียวเอ้ยห้าเห็นกบห้าตัวหกหกตัว ได้กบตัวเดียวเออ คักจริงอ่ะเดี๋ยวไปดูเบ็ดปลากันต่อครับผมมาถึงแล้วครับ ใส่ไปสองหลังเมื่อคืนนี่
มาดูทางน้ำก็ดีครับมาดูกบครับเลยมาดู เลยใส่ทิ้งไว้ นั่นไง ยะ ไม่มีตัวกินสักตัว ปอด ปลาช่อนรุ่นแขนน่ะอยู่นี่น่ะ ไม่ติดครับ อันนี้ก็ใส่ปลาดุกไว้ก็ไม่ติดโอ้ยเนาะ เบ็ดมันใหญ่โพดบ่ครับไส้เดือน <laughs> ปลาดุกกับตัวไม่ใหญ่ครับเอ๊ะปลาช่อนตัวยังใหญ่เนี่ยมามาอยู่ตรงนี้ก็ปลาดุก มาอยู่มาใส่เบ็ดกบก็เลยว่าใส่ครับ อืมเลยว่าได้จ่อย นี่อีกสองหลังครับ ปลาหมอหน่อยเต็มเลยครับ มาติดจ่อยหลังนึง นี่อีกหลังนึงครับ โอ้รอยดึงกินเยอะอืม อืมอืม มาติดจ่อย มาถึงแล้วครับ สี่หลังสุดท้ายแหละ ที่ผมใส่เบ็ดปลาไป ใส่จมน้ำเลย นี่ เฮ้ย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 เรียบร้อยพี่น้องเฮ้ยหลังแรกกระโดดเลย เป็นไงล่ะ เหยื่อไส้เดือนครับ ปลาดุกหลายแท้ นะครับมือ หลังแรกกับหมานเลย เป็นอย่างนี้ทุกรอบหลังแรกหมานนี่ เดี๋ยวล้างปลาครับ เมื่อกด โอ้เสียงปลาตีละอุบเลยครับ ครับอุ้ย ปลาดุกนาครับผม อ้วนๆครับแข็งปึกเลย อ่าพอได้ปนอุ้ย ไอ้นั่นอยู่นู่นครับ กระชังไม่ได้เอามาเดี๋ยวเอาไปใส่ก็รถดีกว่าครับ เตรียมเลขครับผม เดี๋ยวไปดูอีกครับเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นแล้วนู่นกระทิตครับยวบยวบเลยนั่น เอาละเอาละ หลังที่สองกระทิตนี่อีกหลังหนึ่งใส่ไปนี่ นี่ ใส่ไปนี่หลังหนึ่ง หลังนี้ไม่ติดครับโอ้ยน้ำน้ำน้ำ อืมโอ้ยยังเหยื่อมันอยู่เหมือนเดิมเลยเหยื่อ บิ๊กนี่นะมันเชื่อมต่อก็ไอ้นี่ครับนี่ กับลำสะเทียด นี่หลังหนึ่งเหยื่อมด เดี๋ยวไปเอาหลังติดปลาดีกว่า เฮ้ยใส่ไปสี่หลังติดสอง อู้อู้อู้เบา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  อู้อู้ อีโกงแก่เลยนี่ ตัวใหญ่ไหม หรือชะโด โอ้ชะโด <laughs> ชะโดจริงๆครับ เออ ชะโดหน่อยชะโดปอก อย่างหลาย เออจะดูมากินไส้เดือนผม เก็บตรงนี้ก่อน อ่ะ เลื่อยน้ำหนาไปเลย โอ้โห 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 จะดูยังหลาย บาทนี่ เออเม หลายพ้อยเลย เสียดายไม่ได้อยู่ต่อครับผมแต่อยู่ต่อนี่บอกเลยว่าวิ่งนี่วิ่งเดียวน่ะ อย่าหมดคืน ครับปลาดุกตัวเล็ก เออ เดี๋ยวปลาโดอีก <laughs> นี่ครับ ปลาโดใส่ปอก <laughs> เขามุมปากเลยอย่าไส้เดือนผม คือ จะโดอย่างหลาย ครับนี่เรียบร้อยเอาละหมดแล้วครับผม ใส่เบ็ดยี่สิบหลังเบ็ดปลาสิบหลังเบ็ดกบสิบหลัง ได้ปลาสองตัวได้กบตัวหนึ่ง อ่ะ ถือว่ายังดีครับผมมีแต้มมีตัว หมายประทาย ขับรถดูเบ็ดกบแล้วก็ใส่เลย มามาถึงดึกดากว่าเจอเอ่อทำไงเซฟก็เลยออกไปลองดูครับว่าเบ็ดมาดามีเหยื่อด้วยก็เลยลองไปใส่ทิ้งไว้ยังพอได้ตัวอยู่แต่ช่วงนี้น้ำมันไหลครับมันก็เลยกบมันเลยกระจายไปทั่วมันยังไม่รวม แต่น้ำคอนๆนี่โอ้บอกเลยว่าประทายนี่กบหลายครับผมเคยมาใส่เงียบได้หลายอยู่ วันนี้ก็ถือว่าหมานเนาะในสามตัวยี่สิบหลัง แต่ก็อยากใส่อีกอยู่ครับนี่อยากใส่เบ็ดเบ็ดเบ็ดปลาอีกเพราะว่าปลามันหลาย ยินเสียงตีแล้วอุ๊บแบบแถวทางน้ำไหลน่ะช่องน้ำไหลนี่ปลาช่อนตัวรุ่นเขียนนี่ผมไม่ใส่ทิ้งไว้น่ะมันไม่กินเบ็ดผมเฉยน่ะแล้วมันก็หนีไปเลยมีแต่ตัวใหญ่งามกับปลาช่อนโอ้ ไม้ประทายนี่ทีเด็ดเลยช่วงนี้นะแต่ก็เขาใหญ่ครับมันก็เกรงใจเขาด่าเนาะเขาเขาเขามันใหญ่แล้วแต่ก็น้ำขึ้นมันก็มีช่องในใสอยู่ มันก็ห่างจากเขาอยู่ครับเพราะว่าน้ำน้ำมันขึ้นเหนือคันนาขึ้นมานิดนึงอะน้ำมันไม่ได้ท่วมหรอกน้ำมันขึ้นเหนือจากเขามานิดนึงครับทัดลงมามันจะมีบริเวณในใสอยู่พอได้ใสอยู่ คันนากระเตียนดี ไปมีโอกาสครับผมเดี๋ยวค่อยมาใส่มันเนาะแต่ชอบคลิปแนวหาอยู่หากินแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ